ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็จะเข้ามาที่มัทธิวบทที่สี่นะฮะมัทธิวบทที่สี่เมื่อวานนี้ เราได้ ระดับพงพันธ์แล้วก็พระเยซูทรงบังเกิดบนโลกมนุษย์แล้ว แล้วก็หลังจากที่รับบัพติศมาแล้วนะฮะ ในมัทธิวบทที่สี่นะครับ มามารมาผจญพระเยซู ครั้งนั้นพระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร เพื่อมารจะได้มาผจญและพระองค์ทรงอด พระกยาหาร สี่สิบ วัน สี่สิบ คืน ภายหลังพระองค์ก็ทรงอยากจะ พระกยาหารนะส่วนผู้ผจญมาหาพระองค์ทูลว่า ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าจงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นพระกยาหาร ฝ่ายพระองค์ตรัสตอบว่ามีพระคัมภีร์เขียนว่า มนุษย์ จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าอาเมนนะครับพี่น้องครับ แล้วมันมันก็นำพระองค์ไปยังนครบริสุทธิ์และให้พระองค์ประทับที่ยอดหลังคาพระวิหาร แล้วทูลพระองค์ว่า ถ้าท่านเป็นบุตร ของพระเจ้า จงโจรลงไปเถิดเพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า พระเจ้าจะรับสั่งให้ทูตสวรรค์ ของพระองค์รักษาท่าน และเหล่าทูตสวรรค์จะเอามือประคองชูท่านไว้ มิให้เท้าของท่านกระทบหิน พระเยซูจึงตรัสตอบมันว่า พระคัมภีร์มีเขียนอีกไว้ว่า อย่าทดลองพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของท่าน อีกครั้งหนึ่งมาแนะนำพระองค์ขึ้นไปบนภูเขาอันสูงยิ่งนัก และได้แสดงนะบรรดาราชอาณาจักรในโลกทั้งความรุ่งเรืองของราชอาณาจักรเหล่านั้นให้พระองค์ทอดพระเนตร แล้วทูลพระองค์ว่า ถ้าท่าน จะกราบลงนมัสการเรา เราจะให้สิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่ท่าน พระเยซูจึงตรัสตอบมันว่า ไอ้ซาตาน จงไปเสียให้พ้น เพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า จงกราบนมัสการพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของท่านและปฏิบัติพระองค์แด่ผู้เดียวอาเมน แล้วมารมันก็ละพระองค์ไป และมีเหล่าทูตสวรรค์มาปฏิบัติพระองค์ พระเยซูทรงเริ่มพระราชกิจ นะจานุกิจนะฮะครั้งพระเยซูทรงทราบว่ายอห์นถูกจำไว้แล้วพระองค์ก็เสด็จไปยังแคว้นกาลิลีแล้วย้ายที่ประทับจากเมืองนาซาเรต ไปที่เมืองคาเปอรนาอูมซึ่งอยู่ริมทะเลสาบที่เขตเผ่าเสบูลุนและนัฟทาลีเพื่อจะสำแดงเพื่อจะสำเร็จตามพระวจนะซึ่งตรัสไว้โดยอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะว่าแคว้น เซบูลุนและแคว้นนัฟทาลี ทางข้างทะเลฟากแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้นคือกาลิลีแห่งบรรดาประชาชาติประชาชนผู้นั่งอยู่ในความมืดได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่และผู้ที่นั่งอยู่ในแดนและเงาแห่งความตายก็มีแต่ความสว่างขึ้นส่องถึงเขาแล้วอาเมน ตั้งแต่นั้นมาพระเยซูได้ตั้งต้นประกาศว่าจงกลับใจเสียใหม่เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว พระเยซูทรงเรียกชาวประมงสี่คน ขณะที่พระองค์ทรงดำเนินอยู่ตามชายทะเลกาลิลีนั้นก็ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องชาวประมงสองคนคือซีโมนที่เรียกว่าเปโตรกับอันดรูน้องชายเขากำลังทอดแหอยู่ที่ทะเลสาบ พระองค์ตรัสกับเขาว่าจงตามเรามาเถิด และ เราจะตั้งท่านให้เป็นผู้หาคนดังหาปลา เขาทั้งสองได้ละแหตามพระองค์ไปทันทีครั้นพระองค์เสด็จต่อไปก็ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องอีกสองคนชื่อยากอบบุตรเสเบดีกับยอห์นน้องชายของเขากำลังชุนอวนอยู่ในเรือกับเสเสเบดีบิดาของเขาพระองค์ได้ทรงเรียกเขาและทันใดนั้นเขาทั้งสองก็ละเรือและลาบิดาของเขาตามพระองค์ไป พระองค์ทรงปฏิบัติมวลชน พระเยซูได้เสด็จไปทั่วแคว้นกาลิลีทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของเขาทรงประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า และทรงรักษาโรคภัยให้ไข้เจ็บของชาวเมืองให้หายกิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปทั่วประเทศซีเรียเขาจึงพาคนป่วยเป็นโรคต่างๆคนที่ทนทุกขเวทนาคนผีเข้าคนเป็นลมบ้าหมูและคนเป็นอัมพาตมาหาพระองค์ พระองค์ก็ทรงรักษาเขาให้หายและมีคนหมู่ใหญ่มาจากแคว้นกาลิลีและแคว้นทศบุรีและกรุงเยรูซาเล็มและแคว้นยูเดียและแม่น้ำจอร์แดนฟากตะวันออกเดินติดตามพระองค์ไป ก็จบบทที่สี่นะครับพี่น้องครับเราเริ่มต้นในมัทธิวบทที่ห้าทรงเริ่มต้นเทศนาบนภูเขานะครับครั้งทอดพระเนตรเห็นคนมากดังนั้นพระองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนภูเขาและเมื่อประทับแล้วเหล่าสาวกของพระองค์มาเฝ้าพระองค์แล้วพระองค์จึงตรัสสอนเขาว่าผู้เป็นสุข บุคคลผู้ใดรู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณผู้นั้นเป็นสุขเพราะแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขา บุคคลผู้ใดโศกเศร้าผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาได้รับการทรงปลอบประโลม บุคคลผู้ใดมีใจอ่อนโยนผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก บุคคลผู้ใดหิวกระหายความชอบธรรมผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าจะทรงให้อิ่มบริบูรณ์ บุคคลผู้ใดมีใจกรุณาผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาได้รับพระกรุณาตอบ บุคคลผู้ใดมีใจบริสุทธิ์ผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้เห็นพระเจ้า บุคคลผู้ใดสร้างสันติผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าจะทรงเรียกเขาว่าเป็นบุตร บุคคลผู้ใดต้องถูกข่มเหง เพราะเหตุความชอบธรรมผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขา อเมน เมื่อเขาจะติเตียนข่มเหงและนินทาว่าร้ายท่านทั้งหลายเป็นความเท็จ เพราะเราท่านก็เป็นสุข จงชื่นชมยินดีเถิดเพราะว่าบำเหน็จของท่านมีบริบูรณ์ในสวรรค์เพราะเขาได้ข่มเหงผู้เผยพระวจนะทั้งหลายที่อยู่ก่อนท่านเหมือนกัน เกลือแห่งโลก ท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลก ถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้วจะทำให้กลับเค็มอีกได้อย่างไร แต่นั่นไปก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรมีแต่จะทิ้งเสียสำหรับคนเหยียบย่ำ ความสว่างของโลกท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลกนครซึ่งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียงและได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้นท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียงจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเขาจะได้เห็นความดีที่ท่านทำเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงอยู่ในสวรรค์ ทัศนคติของพระเยซูเรื่องธรรมบัญญัติ อย่าคิดว่าเรามาเลิกร้างธรรมบัญญัติและคำของผู้เผยพระวจนะ เราไม่ได้มาเลิกล้างแต่เรามาทำให้สมบูรณ์ทุกประการ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าตราบใดที่ฟ้าและดินดำรงอยู่แม้อักษรหนึ่งหรือขีดขีดหนึ่งก็จะไม่สูญไปจากธรรมบัญญัติ จนกว่าสิ่งที่จะต้องเกิด ได้เกิดขึ้นแล้วเหตุฉะนั้นผู้ใดได้ทำให้ข้อเล็กน้อยสักข้อหนึ่งในธรรมบัญญัตินี้เบาขึ้น ทั้งสอนคนอื่นให้ทำอย่างนั้นด้วยผู้นั้นก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้น้อยที่สุดในแผ่นดินสวรรค์ แต่ผู้ใดที่ประพฤติและสอนตามธรรมบัญญัติผู้นั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์เพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่าถ้าความชอบธรรมของท่านไม่ยิ่งกว่าความชอบธรรมของพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีท่านจะไม่มีวันได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์เลย ทัศนคติของพระเยซูเรื่องความโกรธท่านทั้งหลายได้ยินคำว่า กล่าวไว้แก่คนโบราณว่าอย่าฆ่าคน ถ้าผู้ใดฆ่าคนผู้นั้นก็ต้องถูกพิพากษาลงโทษ เราบอกท่านทั้งหลายว่าผู้ใดโกรธพี่น้องของตนผู้นั้นจะต้องถูกพิพากษาลงโทษถ้าผู้ใดจะพูดกับพี่น้องว่า ไอ้โง่ ผู้นั้นต้องถูกนำไปที่ศาลสูง ให้พิพากษาลงโทษและผู้ใดจะว่าไอ้บ้าผู้นั้นก็จะมีโทษถึงไฟนรก เหตุฉะนั้นถ้าท่านนำเครื่องบูชามาถึงแท่นบูชาแล้วและระลึกได้ว่าพี่น้องมีเหตุขัดเคืองข้อหนึ่งข้อใดกับท่าน จงวางเครื่องบูชาไว้ที่หน้าแท่นบูชากลับไปคืนดีกับพี่น้องผู้นั้นเสียก่อนแล้วค่อยมาถวายเครื่องบูชาของท่าน จงปองดองกับคู่ความโดยเร็วในขณะที่พากันไปศาลเกลือกว่าคู่ความนั้นจะอายัดท่านไว้กับผู้พิพากษาแล้วผู้พิพากษาจะมอบท่านไว้กับผู้คุมและท่านจะต้องถูกขังไว้ในเรือนจำเราบอกความจริงแก่ท่านว่าท่านจะออกจากที่นั่นไม่ได้จนกว่าจะได้ใช้หนี้จนครบ ทัศนคติของพระเยซูเรื่องการล่วงประเวณีท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่าอย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขาฝ่ายเราบอกท่านทั้งหลายว่าผู้ใดมองหญิงเพื่อให้เกิดใจกำหนัดในหญิงนั้นผู้นั้นก็ได้ล่วงประเวณีในใจกับหญิงนั้นแล้วถ้าตาข้างขวาของท่านทำให้ตัวหลงผิดจงควักออกเสียทิ้งไป เพราะว่าถึงจะเสียอวัยวะอย่างหนึ่งก็ดีกว่าตัวของท่านต้องลงนรกถ้ามือข้างขวาทำให้หลงผิดจงตัดทิ้งเสียเพราะถึงจะเสียอวัยวะอย่างหนึ่งก็ดีกว่าทั้งตัวนั้นจะต้องลงสู่บึงไฟนรก ทัศนคติของพระเยซูเรื่องการหย่าร้างยังมีคำกล่าวไว้ว่าถ้าผู้ใดจะหย่าภรรยาก็ให้ทำหนังสือหย่าให้แก่ภรรยานั้นฝ่ายเราบอกท่านทั้งหลายว่าถ้าผู้ใดจะหย่าภรรยาเพราะเหตุอื่นนอกจากการเล่นชู้ก็เท่ากับว่าผู้นั้นทำให้หญิงนั้นผิดศีลล่วงประเวณีถ้าผู้ใดจะรับหญิงซึ่งหย่าแล้วเช่นนั้นมาเป็นภรรยาผู้นั้นก็ผิดศีลล่วงประเวณีด้วย ทัศนคติของพระเยซูเรื่องการสบถสาบทสาบาน อีกประการหนึ่งท่านทั้งหลายได้ยินคำกล่าวไว้ว่าคนโบราณว่าอย่าเสียคำสัตย์สาบานคำสัตย์สาบานที่ได้ถวายต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นต้องรักษาไว้ให้มั่นฝ่ายเราบอกท่านทั้งหลายว่าอย่าสาบานเลยโดยอ้างถึงสวรรค์ก็อย่าสาบานเพราะสวรรค์เป็นที่ประทับของพระเจ้า หรือโดยอ้างถึงแผ่นดินโลกก็อย่าเลย เพราะแผ่นดินโลกเป็นที่รองพระบาทของพระเจ้า หรือโดยอ้างถึงกรุงเยรูซาเล็มก็อย่าสาบานเลยเพราะกรุงเยรูซาเล็มนั้นเป็นราชธานีของพระมหากษัตริย์อย่าสาบานโดยอ้างถึงศีรษะของตนเพราะว่าท่านจะกระทำให้ผมขาวหรือดำไปสักเส้นหนึ่งก็ ก็ไม่ ก็ไม่ได้ จริงก็ว่าจริง ไม่ก็ว่าไม่ พูดแต่เพียงนี้ก็พอคำพูดเกินกว่านี้ไปมาจากความชั่วเอเมนครับพี่น้องครับทัศนคติของพระเยซูเรื่องของการตอบแทนท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่าตาแทนตาและฟันแทนฟันฝ่ายเราบอกท่านว่าอย่าต่อสู้คนชั่วถ้าผู้ใดตบแก้มข้างขวาของท่านก็จงหันแก้มข้างซ้ายให้เขาตบด้วย ถ้าผู้ใดอยากจะฟ้องศาล เพื่อจะปรับเอาเสื้อของท่านไปก็จงให้เสื้อคลุมแก่เขาเสียด้วย ถ้าผู้ใดจะเกณฑ์ท่านให้เดินทางไปหนึ่งกิโลเมตรก็ให้เลยไปกับเขาถึงสองกิโลเมตรถ้าเขาจะขอสิ่งใดจากท่านก็จงให้อย่างเมินหน้าจากผู้ที่อยากจะขอยืมจากท่านเลยเอเมน รักศัตรู ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่าจงรักคนสนิทและเกลียดชังศัตรูฝ่ายเราบอกท่านว่าจงรักศัตรูของท่านและจงอธิษฐานเผื่อผู้ที่ข่มเหงท่าน ทำดังนี้แหละ ท่านทั้งหลายจะเป็นบุตรของพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์เพราะว่าพระองค์ทรงให้ดวงอาทิตย์ของพระองค์ขึ้นส่องสว่างแก่คนดีและคนชั่วเสมอกันและให้ฝนตกแก่คนชอบธรรมและคนอธรรมแม้นว่าท่าน รักผู้ที่รักท่านจะได้บำเหน็จอะไรล่ะ ถึงพวกเก็บภาษีก็ยังกระทำอย่างนั้นไม่ใช่หรือถ้าท่านทักทายแต่พี่น้องของตนฝ่ายเดียวท่านได้กระทำอะไรเป็นพิเศษยิ่งกว่าคนทั้งปวงเล่า ถึงคนต่างชาติก็กระทำเช่นนั้นไม่ใช่หรือเหตุฉะนี้ท่านทั้งหลายจงเป็นคนดีรอบคอบเหมือนอย่างพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตบนสวรรค์ เป็นผู้ดีรอบคอบเอเมน พระดำรัสสอนเรื่องการทำงานพระคัมภีร์มัทธิวบทที่หกจงระวังอย่าทำศาสนกิจเพื่ออวดคนอื่นถ้าทำเช่นนั้นท่านจะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระบิดาของผู้ทรงสถิตในสวรรค์เหตุฉะนั้น เมื่อท่านทำทานอย่าเป่าแตรข้างหน้าเหมือนคนหน้าซื่อใจคด กระทำในธรรมศาลาได้ตามถนนเพื่อให้คนสรรเสริญเราบอกความจริงแก่ท่านว่าเขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้วฝ่ายท่านทั้งหลายเมื่อทำทานอย่าให้มือข้างซ้ายรู้การซึ่งมือขวากระทำนั้นทานของท่านจะต้องเป็นทานลับและพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับนั้นจะทรงโปรดปรานบำเหน็จของท่าน พระดำรัสเรื่องการอธิษฐาน เมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐานอย่าเป็นเหมือนคนหน้าซื่อใจคดเพราะเขาชอบยืนอธิษฐานตามธรรมศาลาและตามถนนเพื่อจะให้คนทั้งปวงได้เห็นเราบอกความจริงแก่ท่านว่าเขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้วฝ่ายท่านเมื่อจะอธิษฐานจงเข้าไปในห้องชั้นในและเมื่อปิดประตูแล้วจงอธิษฐานต่อพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในที่ลี้ลับและพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับทรงประทาน บำเหน็จแก่ท่าน แต่เมื่อท่านอธิษฐานอย่าพูดพล่อยๆซ้ำๆซากๆเหมือนคนต่างชาติกระทำเพราะเขาคิดว่าการพูดมากหลายคำ พระจึงจะโปรดฟังอย่าทำเหมือนเขาเลยเพราะว่าสิ่งไรซึ่งท่านต้องการพระบิดาของท่านทรงทราบก่อนที่ท่านทูลขอแล้วท่านทั้งหลายจงอธิษฐานตามอย่างนี้ว่า ข้าแด่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ขอให้เป็นอย่างนั้นบนแผ่นดินโลกขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพงทั้งหลายในกาลนี้และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้กระทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นและขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นซึ่งสิ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน เพราะว่าถ้าท่านยกความผิดของเพื่อนมนุษย์พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะทรงโปรดยกความผิดของท่านด้วย แต่ถ้าท่านไม่ยกความผิดของเพื่อนมนุษย์พระบิดาของท่านจะไม่ทรงโปรดยกความผิดของท่านเหมือนกัน พระดำรัสสอนเรื่องการถืออดอาหาร เมื่อท่านถืออดอาหาร อย่าทำหน้าเศร้าหมองเหมือนคนหน้าซื่อใจคด ด้วยเขาทำหน้าให้มอมแมมเพื่อจะให้คนเห็นเขาว่าถืออดอาหารเราบอกความจริงแก่ท่านว่าเขาได้บำเหน็จของเขาแล้วฝ่ายท่านเมื่อถืออดอาหารจงล้างหน้าและเอาน้ำมันใส่ศีรษะเพื่อคนจะไม่ได้รู้ว่าท่านถืออดอาหารแต่ให้ปรากฏแก่พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในที่ลี้ลับและพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับจะทรงโปรดประทานบำเหน็จแก่ท่าน ทรัพย์สมบัติในสวรรค์ อย่าสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัวในโลกที่อาจจะเป็นสนิมและที่แมลงกินเสียได้และที่ขโมยอาจจะขุด ช่องลักเอาไปได้แต่จงสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ที่ไม่มีแมลงจะกินและไม่มีสนิมจะกัดและไม่มีขโมยจะมาขุดช่องลักเอาไปได้เพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วยอาเมนประทีปของร่างกาย ตาเป็นประทีปของร่างกายเหตุฉะนั้นถ้าตาของท่านปกติ ทั้งตัวก็พลอยสว่างไปด้วยแต่ถ้าตาของท่านผิดปกติ ทั้งตัวของท่านก็พลอยมืดไปด้วยเหตุฉะนั้นถ้าความสว่างซึ่งอยู่ในตัวท่านมืดไปความมืดนั้นจะหนาทึบสักเพียงไรหนอพระเจ้าและเงินทองไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้เพราะว่าจะชังนายข้างหนึ่งและจะรักนายอีกข้างหนึ่ง หรือจะนับถือนายฝ่ายหนึ่งและจะดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่งท่านจะปฏิบัติพระเจ้าและจะปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ ความกระวนกระวาย เหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่าอย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของท่านว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่มและอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่าจะเอาอะไรนุ่งห่มชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารไม่ใช่หรือและร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มไม่ใช่หรือจงดูนกในอากาศมันไม่ได้หว่านไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้สะสมไว้ในยุ้งฉางแต่พระบิดาของท่านทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงนกไว้ท่านทั้งหลายมิประเสริฐกว่านกหรือมีใครในพวกท่านโดยความกระวนกระวายอาจต่อชีวิตให้ยาวออกไปอีกสัก ศอกหนึ่งได้หรือ ท่านกระวนกระวายถึงเครื่องนุ่งห่มทำไม จงพิจารณาดอกไม้ที่ทุ่งนาว่ามันงอกงามเจริญขึ้นได้อย่างไรมันไม่ทำงานมันไม่ปั่นด้ายแต่เราบอกท่านทั้งหลายว่ากษัตริย์โซโลมอนเมื่อครบบริบูรณ์ด้วยสง่าราศีก็มิได้ทรงเครื่องงามเท่าดอกไม้นี้ดอกหนึ่งดอก แม้นว่าพระเจ้าทรงตกแต่ง หญ้าที่ทุ่งนาอย่างนั้นซึ่งเป็นอยู่วันนี้วันรุ่งขึ้นต้องทิ้งในเตาไฟโอ้ผู้มีความเชื่อน้อยพระองค์ทรงไม่ทรงตกแต่งท่านมากยิ่งกว่านั้นหรือเหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่ม หรือจะเอาอะไรนุ่งห่มเพราะว่าพวกต่างชาติแสวงหาสิ่งของทั้งปวงนี้แต่ว่าพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ท่าน เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้คงมีการกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เองแต่ละวันก็ทุกข์พออยู่แล้วอาเมน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำมัทธิวบทที่สี่ ห้า หกนะครับพี่น้องครับ ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรพระบิดาเจ้าบัดนี้ข้าพระองค์ ได้น้อมนำพระวจนะของพระเจ้ามาสู่ใน ช่อง ในสังคมออนไลน์ส่ง YouTube ขอพระคำนี้จนเป็นแสงสว่างให้กับพี่น้องที่ได้ชม ได้ได้เปิดคลิปได้ฟังได้อ่านพระบิดาเจ้าวันนี้ขอพระองค์อธิษฐานเผื่อกษัตริย์ของข้าพระองค์พระบิดาเจ้า พระบรมวงศานุวงศ์ในรัชกาลที่สิบ กษัตริย์ของข้าพระองค์ในรัชกาลที่สิบและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นั้นจงมีพระบารมีที่สมบูรณ์ ขอข้าพระองค์นั้นอธิษฐานเผื่อคณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุกกระทรวงทบวงกรม ขอให้มีความ ในการบริหารประเทศนั้น ให้มีสติปัญญาในการบริหารประเทศให้สูงขึ้นทางเดียวพระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงอธิษฐานเพื่อให้กับข้าราชการทุกหมู่เหล่าผู้ว่าราชการทุกจังหวัด และข้าราชการ ทุกระดับขั้น ขอให้ทุกคนนั้น การทำงานของประเทศไทยนั้น เป็นหนึ่งเดียวพระบิดาเจ้าให้ทุกคนนั้นมีความกล้าหาญที่จะนำสิ่งดีพระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรง ดูแลอวยพระพรให้กับพี่น้องคนไทย ทั่วโลก ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดทั้งในประเทศไทย คนไทยนั้นเปรียบเสมือนเป็นสยามเมืองยิ้ม ขอให้ทุกคนนั้นอยู่รอดปลอดภัยพระเจ้าทรงอวยพรทุกมือที่เหยียดออกไม่ว่าเขาจะทำการใดทำสิ่งใดให้มีความรักความสามัคคีซึ่งกันและกันพระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงอวยพระพรให้กับมิชชันนารีที่ออกประกาศ ในการเผยแพร่ พระคัมภีร์ เผยแพร่พี่น้องให้รู้จักทางรอดองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่ทำตามพระบัญชาของพระองค์ให้สำเร็จพระบิดาเจ้า พระบิดาเจ้าข้าลูกปรารถนาที่เห็นทั้งโลกนี้มีแต่ความรักซึ่งกันและกัน ลูกปรารถนาที่จะเห็นคนทั้งหมด เจ็ดพัน กว่าล้านคนทุกชาติศาสนาทุกวัฒนธรรมนั้นในวันสุดท้ายจะเข้าสู่บ้านแห่งนิรันดร์กับพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้าบัดนี้ข้าพระองค์เชื่อและวางใจ ที่พระองค์นั้นเป็นความจริงและมีชีวิต สาธุการแด่พระเจ้าบัดนี้ข้าพระองค์เชื่อและวางใจที่พระองค์นั้นจะดูแลครอบครัวของข้าพระองค์ดูแลตัวข้าพระองค์ดูแลคริสตจักรของข้าพระองค์ดูแลหัวใจอันน้อยๆที่ข้าพระองค์นั้นเป็นหนึ่งเสียงเล็กๆที่จะร้องทูลต่อพระเจ้าเพราะเสียงนี้เป็นเสียงความชอบธรรมและอยากจะเห็นทุกคน มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสมีความรักซึ่งกันและกัน มีความเอื้ออาทรต่อกันพระบิดาเจ้า บัดนี้ขอไฟพระวิญญาณจงอยู่กับพวกเราทั้งหลาย ขอพระองค์นั้นจงชำระล้างไม่ว่าเชื้อโควิด สิบเก้า หรือเชื้อโรคใดๆ จะไม่มีสิทธิ์มีส่วนในโลกนี้อีกต่อไปพระบิดาเจ้า โลกนี้จะมีแต่ความรักมีแต่สันติสุขพระบิดาเจ้า ลูกปรารถนาที่จะเห็นหัวใจของ คนทั้งโลกนี้จะมีแต่ความรักซึ่งกันและกัน ลูกขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน